วิทยากรมาแล้วนะครับวิทยากรหลังผู้หมวดมาแล้ว
So he should come down here and he needs a ride to his
ที่ห้องไว้ให้ผมก่อนนะครับพี่ขอบคุณครับ
Some of the things at school there, okay?
นักท่องเที่ยวทำ ฟรี
นี่ก็เป็นเย็บ สาย
เป็นการ
ข้อมือ
เป็นการร้อยลูกปัด
อ๋อลูกปัดนะครับ
เป็นที่ระลึกกลับไป เช่น การทำกิจกรรมเล็กๆอย่างนี้มันเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ขอเชิญชวนคนไทยนะครับ เดินทางขึ้นมาเที่ยวทางเหนืออากาศหนาวแล้วนะครับแล้วก็เย็นสบายช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราหวังว่าคนไทยด้วยกันเดินทางขึ้นมาเที่ยวสนับสนุนให้การท่องเที่ยว ของจังหวัดเชียงใหม่มีการเติบโตขึ้นหรือแข็งแรงขึ้นในส่วนแรมของเรานะครับในภาคเหนือตอนนี้ที่เราเช็คมาเกิน 80% แล้วนะครับว่าเกือบทุกโรงแรมที่ห้องพัก ส่วนโรงแรมรอบๆจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นขนาดเล็กนะจะมีน้อยหน่อยก็คือจะเป็น เป้าหมายก็คือเรารอบนอกนี่ก็จะรับคนไทยเป็นหลัก นะเราก็หวังว่าให้คนไทยเดินทางเข้ามานะครับ
ส่วนใหญ่เป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับที่เขาจองเข้ามา
นักท่องเที่ยวตอนนี้ที่เชียงใหม่จองมาตั้งแต่เดือนธันวา จนถึงมกราเนี่ยก็เกือบ 70-80% ทุกวันนะครับว่า